สวัสดีครับทุกคน ทอมคิดว่าหลายๆ คนอาจจะเข้ามาดูวิดีโอนี้หลังจากที่เพิ่งได้รับชมการไลฟ์เปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ของ OPPO อย่าง oppo reno 3 pro ไปแล้วสำหรับคนที่คิดว่าจะได้เห็นวิดีโอพรีวิวจากช่องเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าช่องเราเป็นช่องรีวิวหูฟัง เราก็เลยได้เอาหูฟังตัวใหม่ของ OPPO อย่าง OPPO Enco W 31 True Wireless Headphones มาลองรีวิวกัน ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรเด่นๆบ้าง โอเค เรื่องแรก ทอมชอบนะการออกแบบเคสที่มันเป็นวงกลมแบนๆแบบนี้ ทอมว่ามันสวยแล้วก็แปลกตาไปอีกแบบ ถึงมันจะไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเห็นเคสแบบนี้ก็เหอะ ตัววัสดุที่ใช้ทำเคสก็เป็นพลาสติก แต่ก็เป็นพลาสติกที่ดูมีคุณภาพดี เวลาเปิดปิดก็แน่นหนาดีแล้วการหยิบหูฟังออกมาจากเคสก็ไม่ยากด้วย คราวนี้พงมันไม่น่าจะบ่นละ มาดูกันต่อที่ตัวหูฟัง ตัวหูฟัง OPPO Enco W 31 ยังคงใช้การออกแบบที่มีขั้วด้านล่างลงมาอยู่ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วทอมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะมันไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก ตัวจุกหูฟังจะมีมาให้ทั้งหมด สาม ขนาด ตรงเนี้ยทอมชอบ มันทำให้เราเปลี่ยนแล้วก็ใส่ให้เข้ากับขนาดหูของเราได้ดีกว่าแบบที่ไม่มีจุกหูฟังเลย แล้วมันก็ยังช่วยกั้นเสียงจากภายนอกไม่ให้เข้ามาได้พอสมควรด้วย เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับหลายๆคน เพราะว่าตัว OPPO Enco W 31 มันไม่ได้มีระบบ Active Noise Cancellation มาให้ทอมดีใจนะที่ตอนนี้ทอมได้เห็นว่าการเชื่อมต่อหูฟังเข้ากับมือถือ Android ในครั้งแรกมันถูกพัฒนาให้ใกล้เคียงกับของทางฝั่ง iOS ขึ้นมาหน่อย ถึงมันอาจจะยังมีข้อจำกัดในเรื่องการใช้ข้ามแบรนด์อยู่บ้างก็เหอะ อย่างของตัว OPPO Enco W 31 ตัวเนี้ยแค่เราเปิดตัวเคสมันขึ้นมาใกล้ๆโทรศัพท์ มันก็จะมีแบนเนอร์เด้งขึ้นมาเลยว่าให้เราเชื่อมต่อ แล้วก็มีวิธีการใช้งานขึ้นมาให้ดูด้วย ส่วนการควบคุมเราใช้การแตะสองครั้งที่ข้างขวาเพื่อเลื่อนไปเพลงถัดไป แตะสองครั้งที่ข้างซ้ายเพื่อเปลี่ยนโหมด เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่ง แล้วก็แตะสามครั้งที่ข้างไหนก็ได้เพื่อเรียกใช้งาน Assistant OPPO บอกว่าเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Binaural Low Latency Bluetooth Transmission ที่จะส่งสัญญาณไปที่หูฟังทั้งสองข้างพร้อมๆกันเมื่อใช้กับมือถือ Android พร้อมกับการลดความหน่วงที่ลึกลงไปในระดับระบบเพื่อที่จะลดการ delay ของเสียงให้อยู่ที่ เก้าสิบสี่ millisecond ในการใช้งานจริง ทอมคิดว่าสำหรับคนที่เล่นเกมแบบซีเรียสมากๆ ถึง latency มันจะลดลงมาจริงๆ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดยังไงทอมก็ยังแนะนำให้ใช้หูฟังแบบมีสาย แต่ส่วนนอกเหนือจากการเล่นเกมเนี่ย มันไม่มีปัญหาเลย แล้วมันก็รองรับ codec เอ เอ ซี ด้วยทำให้การเอาไปใช้งานกับอุปกรณ์ iOS ก็ไม่ใช่ปัญหาเหมือนกัน ตัวเสียงของ OPPO Enco W 31 ทอมคิดว่ามันให้เสียงที่เป็น V shape พอสมควรนะ คือมันทำมาให้ฟังเพลงได้สนุกสนุกนั่นแหละ แล้วเมื่อกี้ทอมพูดถึงเรื่องกด สอง ครั้งที่หูฟังข้างซ้ายเพื่อเข้าโหมดเอาไว้ ตัวโหมดเนี่ยคือโหมดเสียงนั่นแหละ มันจะมีแบบ Balance กับ Bass Mode ที่เราใช้การกด สอง ครั้งเพื่อสลับไปมา กด สอง ครั้งที่หูฟังข้างซ้ายนะ อันเนี้ยทอมบอกเลยสำหรับทอมเอง Balance Mode เนี่ย Bass ก็มาเยอะแล้ว ทอมอาจจะใช้ Bass Mode แค่เฉพาะเวลาเล่นเกมหรือดูหนังก็เท่านั้นเอง ส่วนที่ทอมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่จุดที่เป็นจุดขายของหูฟังตัวนี้มากก็คือแบตเตอรี่ เพราะมันอยู่ได้แค่ สาม ชั่วโมงครึ่งต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง แล้วถ้ารวมตัวเคสด้วยเนี่ยมันก็จะใช้ได้นานที่สุดประมาณ สิบห้า ชั่วโมง สำหรับทอมเองมันไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่เพราะทอมไม่ได้เป็นคนที่ใส่หูฟังอยู่ตลอดเวลา แต่สำหรับคนที่กำลังดูอยู่ทอมคิดว่าระบบชาร์จไวที่ทำให้เราฟังเพลงต่อได้ แปดสิบ นาทีด้วยกันชาร์จ สิบ นาทีรวมถึงตัวเซ็นเซอร์ที่จะหยุดเพลงเองเวลาเราถอดออกจากหู แล้วก็ระบบปิดอัตโนมัติก็น่าจะช่วยเรื่องนี้ได้พอสมควร
แหมไม่ต้องห่วงครับ เราไม่ลืมที่จะ test ไมค์แน่นอน ตอนนี้ก็เป็นเสียงที่ทอมอัดจากไมค์ของ OPPO Enco W สามสิบเอ็ด คู่นี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวทอมจะเปิด track รถไฟใต้ดินให้ลองฟังดูว่า มันอัดเสียงเข้าไปได้เป็นยังไงบ้าง อ๋อ มีอย่างหนึ่งที่ทอมลืมบอกด้วยก็คือหูฟัง OPPO Enco W สามสิบเอ็ด คู่เนี้ยมันรองรับมาตรฐานกันน้ำที่ ไอ พี ห้าสี่ ด้วย
ก็จบไปแล้วนะครับกับรีวิวหูฟัง OPPO Enco W 31 True Wireless Headphones ที่ทอมคิดว่าเนื้อเนื้อมากๆ มันก็มีจุดดีหลาย ๆ อย่างอยู่นะ แล้วก็สวยดีด้วย ตอนนี้ทอมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเปิดราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะตอนที่ทำวิดีโอเนี่ยทอมไม่รู้จริง ๆ ก็เลยพูดไม่ได้ว่ามันคุ้มไหม แต่ยังไงตอนนี้สำหรับคนที่เข้ามาดูอยู่ก็น่าจะรู้กันแล้วแหละ ทอมก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์กันก็ได้ครับว่าคิดยังไงกันบ้าง แล้วอยากจะเห็นช่องเรารีวิว oppo reno 3 pro หรือเปล่า ส่วนสำหรับตอนนี้ทอมขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ ถ้าชอบทอมฝากกดไลค์ ถ้ายังไม่ได้เป็นผู้ติดตามก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูกันบ้าง เราเจอกันใหม่คราวหน้า ขอบคุณครับ